ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟเอกชัยนะครับ วันนี้คนเยอะมาก เรามาออกที่คอร์ส C ก่อนนะครับ C ไป A สนามก็สวยเลยนะครับ condition ดี อากาศร้อนนิดนึง ควรจะค่อนข้างติดแน่ๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดังแน่นอน มาไวๆนะลูก
โอเคสวยงามเลย
โอเคสวยอยู่โหซี
โอ้โห เยี่ยม
เฟดเหรอ
โอ้น่ะขึ้นสนามนู่นนะ นู่นน่ะ
ซ้ายไปนี่เป็นน้ำป่ะหรืออะไร
ซ้ายสุดอาจจะน้ำค่ะ
โอเคครับว่า
ไม่น่าจะถึงค่ะ มันลาย
ลอยไปแล้ว ซ้าย อยู่หน้ากรีน แปะอยู่หน้ากรีน โอ้ขวาธงนิดเดียวเองอ่ะ โอ้โห ออนแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้คือช็อตสามเหรอ
ยกข้ามมา มันร้อยเจ็ดสิบหลาอะไม่กล้า
ลุยน้ำก็ก็เก่งเกินนะ ใช่ ไม่ได้มาสนามนี้สิบกว่าปีแล้วนะครับทำใหม่ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้เราอยู่หลุมพาสามนะครับ
มีสั้นของนายมีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี นี่ด้านข้างจะเห็นไหมฮะ เป็น <laughs> น่าจะเป็นฮวงซุยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ของตะกลุ่มอิตาเลียนไทยนะครับ พาสามระยะร้อยสิบสี่เหรอ
ตรงนี้ระยะร้อยสิบสี่ค่ะ
อืม เข้ามาแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้ว โอเค ขวาพอสมควร แต่ก็อ่อน
ลูกอื่นแม่งเลี้ยวหมดเลย มาดูนะครับคุณ Nirut นะฮะ
ไอ้ทีสั้นมายังทีสั้น
อดีตนักกีฬาตัวเต็งอ้าวทีหายซะละ
ไม่มีไม่มี
วันนี้จากการนัดหมาย สามสิบ นาทีนะฮะ
นั่นน่ะดิเขาเรียกว่า
สนามข้างบ้าน
เรียกว่านัดแบบไฟลุก
ไม่งั้นจะหลอกมาเชือดได้หรือไม่ไม่งั้นแกเข้าสนามได้รอแล้ว
เออ
ถ้านัดล่วงหน้านี่ไม่ยอมน้องนุ่งก็ไม่ยอม
ใช่ไหมเล่นทั้งทีก็อยากเล่นให้มันดีๆอ่ะโถ่เอ้ย
สวยครับสวยสงสัยจะสั้นไปนิดนึงอ่าตามคาด
โดนไม่เต็ม
ดูกล้าๆกลัวๆนะฮะ
กล้ากล้ากลัวๆอยู่กล้ากล้ากลัวๆ
กลัวกินเต็มคำนะฮะ
เฮ้ย โอ้น้ำหนักดีมากอะลงลงลงเอ้ย นิดเดียวถือนะ โอ้ยหลุดอีก โอเค ขอบคุณครับ ไปซ้ายว่ะ ไม่ถึง หน้ากิน อุ้ย ไอ้ชิบหาย โอ้ย เกือบหลุด <laughs> พาแบบเสียวๆ โอ้ยสุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับ อยู่ที่หลุมเจ็ดนะครับ พาสี่ด็อกเล็กขวามีน้ำตลอดเราตีรวบซ้ายมานะครับ เหลือขึ้นตรงนี้เนี่ย ส่องไปแล้วประมาณสองร้อยหลาเลยไกลมากข้ามน้ำด้วยอันตรายสุดๆ ส่วน คนนู้นนะได้เต็มเหนียวไกลมากสุดแฟร์เวย์นะครับ สุดขอบนู่นเลย หลุมหนึ่งนะครับ หนึ่ง เอ พา ขวาต้นสนตลอดนะครับ ซ้ายก็ต้นสนตลอด แฟร์เวย์เป็นซองเลย หลุม ห้า เอ พาสี่ มันเป็นสองแฟร์เวย์นะครับ แล้วเขาจะทำแฟร์เวย์ซ้ายไปเพื่ออะไรเนี่ย
คนตีสั้น
คนตีสั้นไปซ้ายเหรอ แต่ซ้ายมันเป้าเล็กกว่านั้น ถ้าเราไปตรงนี้มันก็เหลือร้อยสิบตรงนี้ร้อย
ผมได้ ผมได้
ตรงนี้สองเจ็ดห้า
ผมได้มานี่เข้านี่
นี่เขานับจากอ๋อ มันมีหมุดขาว สองห้าห้า ก็ตกทรายอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ห้าสิบห้าสิบนะคงไม่ตกหรอก หรือตีไม้สามดีวะ เชิญโปรตีไปก่อน ขอดูก่อนดิ
ตีไม่ได้ผมผมสู้
สู้ สู้น้ำเลยเหรอ ข้ามน้ำเหรอ
สู้ต้นนั้นนะที่เขาแฝงอยู่
อู้ เท่าไหร่อ่ะ
ตีสองเจ็ดก็ห้ามแล้ว
เย้ ทำอย่างกับ เออ ไม้สามมา เดี๋ยวเราเล็งบ่อทรายขวา
ไดเวอร์ ไดเวอร์เลย
ตีข้ามน้ำไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ มีแรงก็ตีไป แต่ข้ามน้ำเราไม่ได้เล็งธงใช่ไหม เราจะเล็งต้นไม้
ไม่ เล็งช่วง
ต้นไม้พุ่มตรงกลาง
สายสายไหมสายสายเพราะลมมัน ลมมัน
เล็งเสาไฟไหวไหม เสาโทรเลขอะ เสาไฟเนี่ย
ประมาณนั้นเกือบเกือบ
โอเค โอ้ไปขวาว่ะ ไปทางขวาบ่อทรายขวา เออ โอ้สวยสวยสวย ไปทางต้น ไปทางซ้ายนะครับ ตัดบ่อทรายไปนะครับ อืม ตรงไปขวานิดนึงนะครับ ไปทางต้นมะพร้าวขวามือ เฟดนิดๆ ตอนนี้เราอยู่หลุมสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาก็ห้าโมงครึ่ง ต้องรีบเล่นให้จบนะครับ แดดเริ่มไม่มีแล้วนะครับ เอ้ย ทำไมอยู่ดีๆมันบอกกูวะ <laughs> ไม่ได้ถามเลย มึงตอบมาทำไมนะซิริ เออ มันแสนรู้จริงๆเลย โอเคครับ เราได้ไปน่าจะอยู่นะ รอเข้ามาอยู่แถวแถว น่าจะไม่รู้เลยบ่อทรายไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดู เอ๊ะ พาสี่หรือพาห้าหลุมนี้ พาห้านะ โอเคครับผม แต่เป็นพาห้าที่ระยะไม่ยาวมาก ตีสองออนได้นะครับ ถ้าได้ดี แต่มันจะมีน้ำซ้ายขวาเลยจำได้ เนี่ย มีน้ำซ้ายขวา เออ ของเราอยู่นี่นะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคครับ ออนแล้วสามออน เมื่อกี้เราตี ลูก test มานะครับ ระยะเดียวกันก็ on ไปแล้ว อยู่ข้างบนนู้น ใช้หัวกระเทย มา เดี๋ยวเรามาดูโปรอาทิตย์ตีกันนะครับ ขึ้นสาม แสงกำลังจะหมดแล้วนะครับ อุ้ยทำไมแช้งอะครับ หลุดขวาไปเลย เหมือนหน้าเงยอะมันมืดด้วยปะ แสงมันน้อย โอเคครับ เดี๋ยวเรามา พัตต์เบอร์ดี้ ลูกลูกซ้อมเราเก็บไปแล้วนะสอง on คือถ้ามันเครียดมันก็เลยตีไม่ได้ soft เลย โอ้ มีลายซ้ายนะ ขวาไปซ้าย ของเราไปยังไงวะเนี่ย ลายอะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ my god มีลายเลย ตกซ้าย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ที่ชวนมาเล่นวันนี้ อากาศดี
รีบลงกรีนให้เขาดีกว่า
เจอกันแมตช์ถัดไปนะครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย